ปีศาจ ฮาลันด์ ชายผู้ยิงแฮตทริก 3 ครั้งเร็วที่สุดนับตั้งแต่ก่อตั้งพรีเมียร์ลีก ทันทีที่ฮาลันด์กดประตูที่ 3 ของตัวเอง ในนาทีที่ 64 ของเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ ทำให้ฮาลันด์ก้าวขึ้นไปสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักเตะที่กดแฮตทริก 3 ครั้งเร็วที่สุดนับตั้งแต่พรีเมียร์ลีกก่อตั้งขึ้นมาเลยทีเดียวพรีเมียร์ลีกก่อตั้งครั้งแรกในปี 1992 นับจากวันนั้นถึงวันนี้ทำการแข่งขันมาแล้วกว่า 30 ปี มีการทำแฮตทริกมากมายเกินกว่า 200 ครั้ง แต่ฮาลันด์คือชายที่ทำแฮตทริก 3 ครั้งได้ไวที่สุด โดยใช้เวลาเพียงแค่ 8 เกม โดยทำลายสถิติเดิมของไมเคิลโอเว่นดาวยิงทีมชาติอังกฤษที่ทำ3แฮตทริกได้ในเวลา 48 เกม เรียกได้ว่าฮาลันด์ทำลายสถิติลงแบบราบคาบสถิติต่อไปที่ฮาลันด์จะเดินหน้าทำลาย นั่นคือนักเตะที่ทำแฮตทริกมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกโดยเจ้าของสถิติเดิมทำไว้ที่ 12 ครั้ง นั่นคือเอลกุนเซกิโอกุนอาเกโรอดีตดาวยิงรุ่นพี่ในทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้คอบอลคอกีฬาจับตารอดูไว้ได้เลย